ทุกคน
ไหม
ตอนนี้ผมเจอแล้วนะ ผมกว่าจะเดินมาเจอเนี่ย ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ก่อนนะ
แต่ผมเข้าไปถามเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโมโห ผมโกรธแค้นมากๆ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรอีกเหรอ พี่ชายเจ้าไม่บอกให้ฟังหรือไง
ชายกิจเราจบกันเถอะ
ทำไมอะจำปา ผมเองก็พยายามทำทุกทางเพื่อที่จะให้ผมกับจำปาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ ผู้นั้นกอดกันตอนต่อหน้าผมเลยนะทุกคน
เจ้าจะเอายังไงในเมื่อจำปาไม่เลือกเจ้าแล้ว จำปาก็บอกเจ้าไปแล้ว เจ้าจะเอาอะไรอีกล่ะ
คุณไม่ต้องพูดได้ไหม ผมจะคุยกับน้องจำปา คุณอยู่เงียบๆไป ผมจะขอคุยกับน้องจำปา
จำปาบอกเขาไป ข้าไม่อยากจะวุ่นวาย
ข้าขอโทษนะชายกิจ
ปล่อยข้าก่อนคุยกับเขา
ข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาตามหาน้องจำปานะ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ยินมาจากไอ้หญิงสาวลับแลคนนั้นที่ออกมาบอกผมนะ ผมก็เลยลองมาดูนะ เผื่อจะเป็นจริงแบบที่มันพูด ถ้ามันยังโกหกรอบนี้ ผมเองจะจัดการมันละ ผมไม่ไว้ชีวิตมันแน่ และอย่างที่ผมมาเนี่ย ผมเองไปที่หมู่บ้านไซหมอบ ผมก็ไม่ค่อยเจอน้องจำปาด้วยนะ ผมเจอแต่นางจัน พอผมถามนางจันไปเนี่ย นางจันก็ตอบว่าไม่รู้ตลอดเลยนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย น้องจำปาเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ค่อยอยู่ในหมู่บ้านไซหมอกเลยนะ ป่ะทุกคน ก็ผมขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ป่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางไปหาน้องจำปาที่หญิงสาวลับแลคนนั้นบอกผมดีกว่านะว่าอยู่ตรงจุดไหนนะ ไปครับทุกคน มาทุกคนตอนนี้ก็จะขอถ่ายกล้องหน้าไปก่อนนะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ ว่าทำไมผมถึงเชื่อมัน ไอ้ผมเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อแบบ 100% นะ 50-50 ทุกคน ที่หญิงสาวลับแลคนนั้นมาบอกนะ เพราะว่าผมเนี่ยเจอมันทีไรมันบอกผมเกี่ยวกับเรื่องของน้องจำปาตลอดเลยทุกคน หรือมันหวังดีกับผมหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคนว่ามันจะมาบอกผมทำไมนะ หรือมันเนี่ย อยากจะช่วยเหลือผมหรือเปล่าหรือใครคอย สั่งมันมาให้มาดูแลผมอย่างนี้เปล่าอันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็อยู่ ในป่าที่มันบอกแล้วนะทุกคน เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องบอกเลยว่าป่าค่อนข้างที่จะ ทึบ อยู่พอสมควรนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเองก็พยายามที่จะ ใช้สมาธิอย่างมากนะ ขอให้ดูบรรยากาศช่วงที่ผมเดิน มาเลยนะทุกคนนี่ ว่า มันวังเวงขนาดไหนในการเดินป่ามาครั้งนี้คนเดียว นะ ต้องบอกเลยว่าเสียงกอไผ่เนี่ย มัน ดัง ตลอดเวลาเลยนะผมคิดว่า เหมือน มีใครเดินตามผมมาอยู่ตลอดเวลาไอเสียงกอไผ่นั้นนะทุกคน ดูดิทุกคน บรรยากาศรอบๆผมตอนนี้เนี่ย วังเวงสุดๆเลยนะ และอย่างเสียงกอไผ่ที่มันถูกลมพัดมาเนี่ย แล้วมันก็เกิดการเสียกันหลายๆต้นเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยระแวงไปหมดเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมเองจะขอรีบเดินทางและเปิดกล้องหลังให้ดู ช่วงที่ผมเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ว่าผมจะเจออะไรข้างหน้าอีกหรือเปล่า แต่วันนี้ ผมตั้งใจที่อยากจะมารู้ความจริงนะว่า ไอ้สิ่งที่สาวลับแลคนนั้นพูดเนี่ย มันพูดจริงหรือเปล่า นะ ไปทุกคน เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดูเลยนะ ไป นี่ครับทุกคน ก็ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เข้ามาเนี่ย ค่อนข้างที่จะลึกมากๆ และอีกอย่างที่ผมสงสัยตอนนี้ก็คือ ไอ้หญิงสาวลับแลคนนั้นเนี่ย มันมาเจอได้ไง ทั้งที่อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึก และน้องจำปาก็คงจะไม่เข้ามาในป่าที่นี่คนเดียวนะ เพียงลำพังด้วย เพราะป่ามันค่อนข้างที่จะลึกนะ ไกลจากหมู่บ้านมากๆ หรือที่ผมคิดอีกอย่างจะมีคนพาน้องจำปามาที่นี่ คนสังเกตพวกรอบๆผมด้วยนะ ว่าช่วยผมดูด้วยว่าเจออะไรโผล่มา หรือมีอะไรแอบซุ่มมองผมอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนมีใครจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่ผมก็ยังหาตัวมันไม่เจอนะทุกคน คนได้ยินเสียงไม้นั้นไหม ที่ผมบอกว่าเหมือนมีคนเดินตามมาตลอดเลยนะใครวะทุกคน ผมเจออยู่ข้างหน้านู่นน่ะ สักครู่นะทุกคน เหมือนผมเจอใครไม่รู้เดินจูงมือกันไป ไปไปไป ผมขอรีบตามมันไปก่อน ไปทุกคน ทุกคนครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ย ผมเจอเหมือนมีใครเดินจูงมือกันไป ฝั่งข้างหน้านี้เลยนะ ซึ่งผมเองเนี่ย ตามมาอย่างไวที่สุดละ แต่ก็ไม่ทันนะ เพราะว่าเขาเดินไวมากสองคนเนี่ย ผมพยายามหามองทั่วแล้วนะ เผื่อเขาอยู่ป่าข้างๆผม แต่ผมก็ไม่เจอนะ เพราะว่าเหมือนผมได้ยินพูดคุยกันว่าไปรีบๆไปเข้า เดี๋ยวจะไม่ทันการ เนี่ย ผมได้ยินคำนี้นะ นี่ผมก็เดินเนาะเข้ามาค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะ พยายามหา มอง กับที่ผมเจอเมื่อสักครู่นี้ ผมไม่รู้ว่าใช่น้องจำปาหรือเปล่า ผมเองก็ เดิน มาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะที่ตามหา สองคนเมื่อสักครู่ที่เดินจูงมือกัน ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันละ เดี๋ยวผมขอ นั่งพักตรงจุดนี้ก่อน ผมไม่รู้ว่า อยู่ไหนกันแล้วนะ ไปทุกคน เดินมา ตามหาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มาไวที่สุดละแต่ก็ไม่ทันจริงๆนะทุกคน ไปทุกคนผมขอ รีบหาให้เจอก่อนถ้าเจอเมื่อไหร่ผมก็จะอัปเดตให้ดูต่อเลยนะตอนนี้ต้องขอหยุดคลิปไว้ก่อนเพื่อที่จะให้ได้เจอไวขึ้นนะเพื่อที่จะไม่ต้องห่วงถ่ายคลิปทุกคน ไปพบกันตอนที่ผม เดินทางไปเจอแล้วนะทุกคนตอนนี้ขอ เร่งให้ไวที่สุดไปทุกคน ครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมเองเนี่ย ก็ เดินมาเรื่อยๆต่อแล้วนะ จากจุดที่ผมนั่งพักไปเมื่อสักครู่ ผมเองก็พยายาม ตาม ไอ้คนนั้นที่ผมเจอมันนะผมคิดว่า มันคงจะเดินไปทางนี้แหละ ดูดิทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า คนสองคนนั้นน่ะ ที่ผมเจอเนี่ยมันใช่น้องจำปาหรือเปล่านะ ผมยังสงสัยเลยว่าน้องจำปาจะเข้ามาที่นี่ทำไม ในเมื่อที่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างไกล จากหมู่บ้านสายหมอกเนี่ย เป็นหลายร้อยกิโลเลยนะ อยู่คนละ อันนี้เลยอะทุกคนอยู่คนละ ที่กันเลยนะทุกคนเหมือนต้องข้ามเขามา 2-3 ลูก กว่าจะถึงที่ตรงนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปทางนี้ ไม่เข้าดีกว่าทุกคนดูจากสภาพป่าตอนนี้แล้วเนี่ย คงจะไม่มีใครเข้าไปนะ ทึบมากรกด้วยนะ เดี๋ยวลองเดินตาม ทางไปเลยดีกว่านะเหมือนมีทางอยู่นะทุกคน มันเป็นเส้นทางไว้สัญจร ทางเท้าเดินนะทุกคน ทางมันค่อนข้างที่จะ เล็กมากๆต้องบอก อย่างนี้เลยนะทุกคน ทุกคน เหมือนผมจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มแล้วนะ จากข้างหน้าผม นะ ไปทุกคนรีบตามดีกว่ามันเดินไปข้างหน้านั่นเองไปทุกคน จำปา จำปา น้องจำปา ทุกคนผมขอรีบ ตามตัวน้องจำปาไปให้เจอก่อนนะ รีบตามน้องจำปาให้ทันก่อน อยู่ข้างหน้านู่น นู่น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 อยู่ข้างหน้านู่นนะทุกคนไป ขอรีบวิ่งก่อนไป ทุกคน
ไหม
ตอนนี้ผมเจอแล้วนะ ผมกว่าจะเดินมาเจอเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ก่อนนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปถามเลยนะเพราะว่าตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมโมโหผมโกรธแค้นมากๆ จำปา
เอ้า
ใครอะ
เจ้าใช่ไหมที่เจ้าเคยเล่าให้ข้าฟังนะ
ชายกิจ
ผมเองจำปา
เจ้ามาทำไมที่นี่
ผมมาตามหาจำปานี่แหละ
เจ้ามีอะไรกับ
เจ้ามีธุระอะไรกับข้า
ของข้าเหรอ ฮะ
แล้วจำปาเอาใครมาเนี่ย
เจ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรอีกเหรอ พี่ชายเจ้าไม่บอกให้ฟังได้ไง
ชายกิจเราจบกันเถอะ
ทำไมอะจำปา ผมเองก็พยายาม
สร้างเวรสร้างกรรมอีก
ทำทุกทางเพื่อที่จะให้ผมกับจำปาเนี่ยกลับมา ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ
ไปคุยกับมันก่อนไหม จะได้รู้เรื่องข้าไม่อยากมีปัญหานะ ได้ไหม จำปา
ข้าไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมอีกแล้ว อยู่ไปก็ไม่มีความสุข เราจบกันเถอะชายกิจ
จำปาทำไมพูดแบบนี้ทั้งที่ผมเองก็
ข้ามีคนรักใหม่แล้ว
ทุกคน
ข้าว่า ต้องใช้เหตุผลนะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องแยกย้ายกันไป
คุณแล้วคุณเนี่ยเป็นใคร มาอยู่กับน้องจำปาได้ยังไง
เขาคือคนรักใหม่ของข้า
น้องจำปาไปมีคนรักใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทุกคน
ตอนที่ข้าออกมาจากบ้านเจ้า
ตอนนี้ผมเนี่ยพูดอะไรไม่ถูกเลยนะ ได้แต่ พูดใช้เหตุผลอธิบายให้จำปาฟังเพื่อที่จำปาจะใจอ่อนนะ
เขาไม่ฟังเลย
แต่น้องจำปากลับ ใจแข็งจับมือกับชายผู้นั้นกอดกัน ตอนต่อหน้าผมเลยนะทุกคน
เจ้าจะเอายังไงในเมื่อจำปา ไม่เลือกเจ้าแล้วไม่อยากกลับไปอยู่กับเจ้า
คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณนั่นแหละเป็นตัว ที่ทำให้น้องจำปา เป็นแบบนี้
จำปาเป็นคนเลือก
ชายกิจเธออย่าโทษเขา
จำปาเลือกของเจ้า
ทำไมจำปา
ข้าเลือกแล้ว เราจบกันแค่นี้นะชาย
แล้วทำไมจำปาไม่มาบอกผม ปล่อยให้ผมเนี่ย ไม่รับรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยทำไมไม่มาบอกด้วยตัวเอง
ข้าคิดว่าพี่ของเจ้าน่าจะไปบอกเจ้าแล้ว
น้องจำปาทำไม น้องจำปา ไม่นึกถึงใจผมบ้างเลย
เจ้าจะอะไรนักหนาในเมื่อผู้หญิงไม่เอาเจ้าแล้ว
คุณ
เจ้าจะมาซ้อแซะทำไม
ข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้
เจ้ามีความเป็นลูกผู้ชายไหม ข้าก็ยอมรับตรงๆว่าจำปาพูดให้ข้าฟังทุกอย่างข้าเข้าใจแล้ว ข้ายังบอกจำปาให้ไปเคลียร์กับเจ้า
คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณอยู่เงียบๆผมจะคุยกับน้องจำปาไม่ได้คุยกับคุณ
จำปาก็บอกเจ้าไปแล้ว เจ้าจะเอาอะไรอีกล่ะ
คุณไม่ต้องพูดได้ไหมผมจะคุยกับน้องจำปาคุณอยู่เงียบๆไป ผมจะขอคุยกับน้องจำปา
จำปาบอกเขาไป ข้าไม่อยากจะวุ่นวาย
ข้าขอโทษนะชายกิจ
ปล่อยข้าก่อนคุยกับเขา
ข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้แล้ว
ทำไมน้องจำปาทั้งที่ผมก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้น้องจำปาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตที่ได้ปกตินะ
ข้าไม่อยากรอแล้ว ข้าไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอีก ข้าอยากไปทางของข้า
ทำไมไม่มาบอกผมตั้งแต่ทีแรกจะได้ผมเนี่ย ตัดสินใจแล้วผมมาเจอแบบเนี้ยต่อหน้าผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจนะน้องจำปา ที่น้องจำปาเนี่ยไม่เคยบอกอะไรผมเลย ผมไปหมู่บ้านผมก็ไม่เจอน้องจำปาก็เพราะเรื่องนี้แน่ๆ น้องจำปาออกมาหาชายผู้นี้ใช่ไหม
ข้าชอบเขา ข้าอยากไปใช้ชีวิตของข้า ต่างคนต่างไปเถิดชายกิจ
ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย
ทุกคน
ถ้าเจ้ามากความเกินไปข้าเองก็ไม่อยากจะรับฟังนะ
โอเค
ข้าอยู่กับเจ้าก็มีแต่ปัญหา
จำปาพูดอย่างนี้นะผมก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าต่างคนต้องต่างแยกย้ายนะ
สร้างแต่ปัญหาให้เจ้า
ทุกคน ผมเองเนี่ย ไม่อาจจะบังคับจิตใจน้องจำปาได้นะ ในเมื่อน้องจำปาเลือกที่จะ ตัดขาดกับผมทุกคน ผมเองจะขอตัว ออกจากจุดนี้เพื่อที่
หวังว่าเราคงไม่เป็นศัตรูกันนะชายกิจ
ผมไม่เป็นศัตรูกับพวกคุณแน่แต่ผมจะไม่ขอยุ่งอะไรเกี่ยวกับพวกคุณแม้แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นผมก็จะไม่ขอยุ่งไม่ขอช่วยเหลือนะ
ไม่เป็นไรหรอกข้าไม่รบกวนเจ้าอยู่แล้ว
ไปทุกคน ก็ ผมเองเนี่ยจะ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับน้องจำปาอีกนะทุกคน ก็ทุกคนคงเข้าใจผมนะและพี่ๆ FC ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะว่าน้องจำปาเนี่ย เลือกที่จะ
ไม่รบกวนใช่ไหม
ไปอยู่กับชายคนอื่นที่ไม่ใช่ผมแล้วนะทุกคน
ระวัง
ไปทุกคนผมเองเนี่ย รู้สึกเสียใจมากๆนะที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ต่อหน้าผมดูดิทุกคน
ไม่ต้องเสียใจ อย่างน้อยนะ มันผ่านไปแล้ว โชคดีชายกิจ
ผมว่าผมขอตัวเดินทางกลับดีกว่านะ ผมเองก็รู้สึก เสียใจไม่แพ้กับ พี่ๆทุกคนนะ ผมเองรู้สึกเสียใจมากๆนะที่ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ทุกคน ก็ทุกคนครับผมขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเนี่ยให้ผม ผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไป ให้ไวที่สุดเลยนะ ไปทุกคน ขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับบ้านก่อนทุกคนเจอภาพแบบนี้แล้วผมเนี่ยไม่มีแรงที่จะ ทำอะไรแล้วนะทุกคน ทุกคนก็ ไปพบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ